ไปมีไปครับมันบอกอยู่ว่าหันเนี่ย
อ้าวป๋า ทำไมไม่ไปขับสิบล้อ เอา แล้วมายุ่งอะไรกับรถแทรกเตอร์เขานี่ เปลี่ยนอาชีพแล้วบ่ อ่ะลองดูนี่เขาท่าไหมคือไหม เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนพี่น้องเดี๋ยวรีวิวรถแทรกเตอร์หน่อยครับวันนี้วันนี้ <laughs> อันนี้ SINOMACH นะครับ SINOMACH GTY หนึ่งหกศูนย์ เอส ครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องเก๋งกันหน่อย เอานี่เขามีพัดลมติดอัตโนมัติด้วยนี่ป่า โอ้ ฝุ่นเต็มเลยอันดับแรกการรีวิว <laughs> เออเออไม่ดูแลเลยเนาะโอ้ อย่างว่าเลยรถอยู่กับดินก็ต้องมีดินครับ แต่ว่ามีแอร์ได้นี่มีแอร์ใช้ได้อยู่แอร์ใช้ได้ครับ ตรงหน้ารถนี่มีกระจกนะครับอันนี้เป็นเจ้า SINOMACH นะครับ รถ รถเกรดขนาด ขนาดสิบหกตัน โอ้ดูรูปลักษณ์ครับ เบอร์เรอเบอร์เทอร์เลย ป๋าลองสตาร์ทเครื่องขับดูไหมเนี่ย <laughs> นั่งได้อยู่เนาะ รถเขาครับนี่ อันนี้กระจกหน้าเล็กไปหน่อยไหมนี่เล็กไปหน่อยไหมผมว่าเล็กไหม เดี๋ยวก็พอดีอยู่ เดี๋ยวเขาจะว่านี่รถเขาอีก <laughs> หรือว่ารูปร่างดีครับดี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 ครับอะไรก็ดีครับรถใหม่เนาะ รีวิวรถแทรกเตอร์ครับนี่ นี่ครับพามาดูผานดันครับโอ้ ด้านข้างนี่มีปีกเหมือนกันนะ ใบมีดนี่ใส่เป็นช่วงๆนะครับ ไม่ใช่แผ่นยาวเลยนะ ป๋าดูใบมีดดินี่ อันนี้อันนี้ป๋าคิดว่ากี่ตันนี่ลองคำนวณดูดิใบมีดนี่ ใบมีดคิดว่าถึงสองตันไหมนี่
ไว้เรือสามไปตรงนี้
สองตัน
สองตันกว่าเนี่ยเนาะ ประมาณนี้
ฟูเหล็กหนาครับ ใหญ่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  ใหญ่ถึงใหญ่มาก
เมื่อคืนมึงวะ หัวหน้าลงยูทูบฝากไปถึงเจ้าของบอนี่เด้อเอาเงินมาจ่ายเนี่ยเมื่อวานผมผมพาบอกเข้า